สวัสดีครับ วันนี้เรามาในเกม N B A ทู เค สิบสี่ นะครับ อันนี้ผมลงมันเป็นมันเป็นโหมดของมันครับ มันเป็น โหมดอ่าของ FIBA นะครับ หรือว่ามีมีทั้ง FIBA ด้วยแล้วของของโอลิมปิกที่ของปีนี้ครับ ปี สองพันสิบหก ครับ ครับ อ่าอันนี้จะเป็นแต่งชุด เอ็น บี เอ นะครับ ต้องไปโหลดตรงนี้ก่อนครับ อ่านี้ครับ โอลิมปิกครับผม เลือกโอลิมปิก ป๊าบอันนี้จะเจอทีมอะไรครับ ยู เอส เอ ครับ ผม แฟนทีมบาสของทีม ยู เอส เอ นะครับ จะให้เจอกับ เพื่อนบ้านเราครับ มหามหาอำนาจครับผม จีนครับ ไปครับ ลุย เริ่ม อ๋อ เท่แล้วครับอ๋อ อืมนั่นแหละครับ ดี ดีเอ็นเดจอแดนครับ ผู้กระโดดครับผม โอเคครับ ไปแล้ว ดังเขาให้ครับผม ไคลี่เออร์วิงจ่ายนะครับ อ๋อ ปั๊บปั๊บปิดครับ ปิดปิดอืม ปั๊บ ไปครับผม ดังครับผม โอเค basic dunk แล้วครับ ธรรมดาธรรมดาครับ โดยไคลี่เออร์วิง steal ก็โดยไคลี่เออร์วิงครับ อือลงได้อยู่ครับ ปั๊บ crossover ไปครับ อืมอืม เคลย์ทอมสันครับ ไคลี่เออร์วิงสามแต้ม อืมลงไปแล้วครับ เจ็ดแต้มนะครับ เจ็ดแต้มแล้วครับ ห้าแต้มนี่ของไคลี่เออร์วิง steal อีกแล้ว เคลย์ทอมสันครับ โอ้โห ดัง ป๊าบป๊าบป๊าบ ชิวชิวครับ อือชิวจ้าด อีกแล้วครับผม steal อีกแล้ว alley-oop ครับ อือหือไคลีเออร์วิงส่ง alley-oop ให้ดีเอ็นเดจอแดนนะครับอืม นะครับ ขอเวลานอกครับเป็นตัวเราไม่เปลี่ยนครับ โอเคครับ ไม่เปลี่ยน ลุยต่อครับ อีกแล้ว ไปอีกแล้ว พี่น้อง โอ้โหโอ้โหไม่ได้ครับ เดมอน เดมอนกรีนครับผม ไม่ดังครับ เอาเรียบร้อยหลุดอีกแล้ว layup พอครับ อือหือวางงามๆครับผม โอ้โหสิบสามศูนย์ครับ สิบสามครับ ใจร้อนครับใจร้อน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห เออร์วิงบล็อกอีกแล้วครับ Play of the game ได้นะครับเนี่ย โดดเด่นอยู่คนเดียว ดักทางครับ steal น่า เรียบร้อยครับ ปั๊บ เออร์วิงครับ อืออีกแล้วไคลี่เออร์วิง fire แล้วครับ fire on fire ขึ้นแล้ว อืมเฮ้ย โอ้โห สองแต้มครับ ตกใจครับผมนึกว่าสามแต้มซะแล้ว ตีไข่แตกแล้วครับจีน เอาหูไม่ได้ครับ ฝืนเล่นหน่อยครับเควินดูแรนต์ โอ้โห อือหือ สามร้อยหกสิบองศาครับผม โดยดีในจอแดนครับ อือหือ โชว์ครับ โชว์ โชว์ครับ เอาไล่ครับ ไล่ไล่ไล่ มัด โอ้โห หยีหยี หยีเจเลียน โอเคครับ rebound ได้ครับ โดยไคลี่เออร์วิง อืมของ alley-oop ครับ ให้เควินดูแรนต์ครับ เรียบร้อย เป็นแต้มครับ กินนิ่ม กินนิ่มนะครับ นักบาสอเมริกันครับ สุดยอดครับ ความแข็งแกร่ง ลูกเล่นต่างๆ โอ้โห เขาแบบ บางทีเล่นเขาเล่นด้วยความมั่นใจครับ แล้วเขาก็ไม่กลัวเจ็บ โอ้โห สองแต้มอยู่ครับ เหยียบเส้นนะไม่เหยียบเส้น เรียบร้อย crossover อือหือ อือหือนี่แหละครับ cross ไป cross มาครับ cross ไป cross มา หาช่องหลบไปแล้วครับ ช่องหลบเพื่อที่จะมีที่พื้นที่ว่างในการเข้าไป dunk หรือเข้าไป layup
Number ten, defended by Durant. Six to shoot.
นะครับ โอ้ เรียบร้อย อีกแล้ว
Irving kicks to Thompson.
ขึ้นวางง่ายๆครับ layup ทอมสันครับ เคลทอมสัน
Able to get the ball inside. Some real thoughts on this
น้อยครับ จีนขอเวลานอกครับ
Yeah, we've seen enough.
เราเหมือนเดิมครับ ถ้าจะเปลี่ยนคือให้เปลี่ยนอัตโนมัติเลยครับ ส่ง อ่า นี่ครับ คาเมโล อันโทนี ชุดสองลงมาแล้วครับ เดมาเดโลซาน คายลารี
Inside is one, using the timeout to help him refocus.
เฮลสันบาน
Number six.
โอ้โห เฮ้ย บล็อกไม่ถึง บล็อกไม่โดนครับ โอ้ย บล็อกไม่ถึง ไม่ถึงหรือยังไง คาเมโลที่นี่ ป๊าบ แล้วมาคัดคาสันครับ ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบ
Fifty-two seconds left in the first quarter of the game.
อือหือ ฟาวลงครับผม ยักษ์ใหญ่ของเราครับ บูกี้แมน บูกี้แมน bad boy ครับตอนนี้ bad boy แห่ง เอ็น บี เอ เลย น่าน วางทับต่อหน้าเลยครับ อ้าว จะเอาไงเปล่า เอาไงเปล่า น่าน <laughs> กล่าวนิดนึงครับ ลูกโทษครับ หนึ่งลูก เรียบร้อย ไม่มีปัญหาครับ ปั๊บ คาร์ลลี่ครับ นี่ คาเมโร เอนโทนี อ้าว เรียบร้อย โอ้ย จะเอาฟาวครับ เอาฟาวลง ไม่ลงครับผม ไอหลุน ไอหลุน ครับ นี่ดามาเดโรซานครับ เรียบร้อยครับ เดมาเดโรซาน ลูกสองครับ โอเคครับ อืม steal อีกแล้วครับ โอ้โห แต่รับไม่ได้ครับ โอ้โห เสียดาย เสียดาย อืม บล็อกได้ครับ อือหือ ไปแล้วครับ เดโรซาน เรียบร้อยครับ สามสิบต่อหกครับผม จีนครับ เฮสันบานครับ โอ้ จ่ายอย่างนี้ <laughs> โอ้ย จะส่งอะไรอูครับ อื้อหือ สันบานบอกโอ้ งงเลยครับ ตีหน้ามึนใส่เลยตอนนี้ สามวิ โอ้ เอาไหมครับ อ่า ครึ่งสนามครับ เกือบครึ่งน้ำครับ อ่า quarter หนึ่งจบแล้วครับ ไปเริ่ม quarter สองนะครับ แดนเซอร์ แดนเซอร์ครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน ทู เค สิบเจ็ด นี่โหสวยมาก เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะเล่นครับ มีครับ มี วันหลังจะเล่น อืม ป้องกันดีมากครับ เข้าไม่ได้แล้วครับ ไป เฮ้ย โอ้โห คลุกคลิกกันมาก ปิดสามแต้มนะครับ ไคลาวรี่ อือหือ อือหือ แต่จีนเขาแบบสูงสูงทั้งนั้นเลยฮะ เอ้า สตีลครับ แต่ก็ออกเราอยู่ดีครับ อ๋อ บอกกรรมการอาจารย์โห อะไรอะ ออกไม่ได้ออกผม ผมตีจังขาเขาออก อะไรครับ เถียง เถียงกรรมการ อืม โอ้ จิมมี่บัตเลอร์ โอ้โห บล็อกได้นะครับ ยิงไม่น่าฟาวครับ โห น่าจะฟาวลำตัวนะครับ แต่มือบล็อกเลยเห็นไหมฮะ น่าจะฟาวลำตัวครับ เซ็งเลยครับ ป๊าบ พอจอร์ดครับ เรียบร้อย ไอ้ยา โอ้โห เรียบร้อยครับ ขึ้นวางเลซ้าย โอ้ มึนๆนิดหน่อย โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ครับ ทุ่มเทครับ ทุ่มเท โอ้ สาม สามแต้มครับ อือหือ สามแต้มครับ สวยครับ สวยตรงนี้ ไม่มีใครปิดแล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อือหือ ไม่ทันครับ ขู่เค้กเหลือเกิน อือหือ ขึ้นวางเลยนะครับ ตามไม่ทันนะครับ ไคลารี่ เร็วกันนะครับ อ้าว นี่เราเร็วแล้วครับ เร็วมั่งครับ อือหือ ดังสิครับเนี่ย ลูกนี้ก็ดังเลยครับ อือหือ ดังเป็นขนมครับ อือหือ เมกันเมกันครับสุดยอด จีนขอไปด้านนอกกันแล้วครับ โอเคเราก็เหมือนเดิมครับ ให้เปลี่ยนอัตโนมัติครับผมตามโค้ดว่าเลยครับโค้ด K ครับโค้ด K โค้ด K นี่จะคุมให้เป็นปีสุดท้ายครับปี สองพันสิบหก นี้ รับช่วงต่อนะเป็นโค้ชป๊อปนะครับโค้ชป๊อปแห่งทีมสเปอร์ ซานแอนโตนิโอสเปอร์ บล็อกครับเรียบร้อย อืม อืมโดนโดนตัดครับ เรียบร้อย ลุมครับต้องลุม โอ้โหตัดได้อีกแล้ว มันการ steal นะฮะ โอ้โหบล็อกครับเรียบร้อย จิมมี่บัตเลอร์ครับ อืมยัดเรียบร้อยครับผม หลอดแดงครับวิ่งมัน บุกทั้งไปทั้งกลับครับเนี่ยบาสบาสเกตบอลครับ สุดยอดโอ้โหหยีเจเลียนเรียบร้อยเลย บาสเกตบอลอย่างนี้ครับมัน วิ่งตลอดครับ นี่สามแต้ม ลงก็เป็นถือว่า เจ๋งเลย เพื่อนไม่เหนื่อยถ้าไม่ลงก็เหนื่อยกันต่อ โอ้เรียบร้อยครับ หลุด อือเรียบร้อยอะไรโอ้ครับสวยงามมาก one two one two หนึ่งสองสามครับนี่ส่งแค่สาม ส่งแค่สองลูกครับหนึ่งสองไปเลยหนึ่งสองขึ้นหนึ่งสองขึ้น เรียบร้อยครับเอาได้ครับโอ้โห ตบบอลล่างครับ จางขาเขาออก นี่ครับเดมอนกรีนครับแทนจิมมี่บัตเลอร์ไปแล้วโอ้โหโอ้โหดันดันครับ แข็งแกร่งจริง ไปครับจอดยังหาทางครับ ไปครับขอให้ไคลี่เอวิงยิงเนี่ยครับสามแต้มจบ จบเลยครับ เลี้ยงตั้งนานครับนี่ครับ field goal ครับยิงห้าลงห้าครับไม่พลาดสักลูกเลย
Decision making down offensively. Absolutely. Their ball movement has been outstanding. They have love the assist.
ไปแล้วครับ อืมเรียบร้อยครับ แสกนิดนึง หลบฟ้าบ พอจอร์ด ปรับ เป็นซิงเป็น signature ของ NBA ทู เค สิบเจ็ด ด้วยนะครับ หัวเฮดหลักเลยครับรอเลย โอ้ลุดลุด เรียบร้อย ไอ้ยาไม่ลงครับ มีตัวบังอยู่เลยไม่ลง โอ้โห Euro step แล้วฮะ ได้ฟาวครับ ลูกโทษลูกแรกครับ อืม ไม่เหลือครับ เรียบร้อยครับ สี่สิบห้าต่อสิบสามครับ สหรัฐนำ อืมจำยิง เรียบร้อย โอ้โห ไม่ขึ้นปิด ไม่ขึ้นบังเลยนะ ดูแลนครับ ดูแลน ป๊าบ ล้มแล้ว crossover เรียบร้อย ล้มตอนนั้นดูแลนอย่างนี้ก็ขึ้นเลยครับ มีกระตุกเล็กน้อย เอ้า steal ลงครับผมวิ่งหนีไปไหนเนี่ย อืมเรียบร้อยครับอืม บล็อก โอ้จ่ายจ่ายจ่ายพลาดนิดนึง กินบอกลองมังดู โอ้โหหน้าไม่ครับสามแต้มเดมอนกรีนครับลองลอง เป็นตำแหน่ง power forward นะครับเนี่ยแต่แบบครบเครื่องมากครับอายุน้อยด้วย เอาได้ครับโอ้เขาได้ จีนได้บอลนะครับ ต่างกันสามสิบห้าแต้มนะเลย ดูความห่างครับ จีน ไม่ต้องไปว่าว่าพี่ไทยครับพี่ไทยไม่มีแน่นอนพี่ไทยนี่โอ้โหอาจจะไม่ถึงสิบแต้มเลยครับ ใกล้หมดแล้วครับสองวิเขาตัวสอง ปั๊บขึ้นเลยโอ้โหสวยงามเปล่าไม่ครับ เรียบร้อยโอ้โหนี่ตัวซ้อนครับ เคทอมสันจัดนะครับโอ้โหเขียว A บวกแล้วยิงไม่ลง โอ้เดินครับครับพักครับพักครึ่งครับผม half time half time เนี่ยครับ เป็นผู้เล่นทรงคุณค่าได้เลยนะครับ
Punches when called upon, it's been a major advantage. An unbelievable half from Kyrie Irving. How's that for a shooting percentage? A hundred. Yes, one hundred percent from the floor. Not too bad. On the other side, the away team not off to a great start. Turnovers, something this team always struggles with, and it's been a problem again. And that does it for us here in the studio. Thanks so much for joining us.
ต่อเลยครับ ครึ่งหลัง
Is ready for his speed. Welcome back to Miami, Florida as the American Airlines Arena. You look at Kyrie Irving in this game, he has been everywhere. And what was most impressive was that his decision-making
มาแล้วครับ
and shot-taking
quarter สามครับ ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ
really excellent. Yeah, that's exactly right. Whether it be from mid-range or inside, he's taking only what the defense has given him, and he's not trying to do too much.
เดมอนกรีน โอ้ ขึ้นเป็นจังหวะครับ โอ้ เรียบร้อย ยังฟาวล์ลำตัวครับ ไม่ได้ฟาวล์ชูลูกโทษครับ
They're close, but I didn't think he got off balance quickly enough. It's hard to draw charges as quick as players are at this level. It's not an easy thing to work. Five to shoot. Number ten. Good slip out of bounds Durant. Terrific defense of the rim. They got right in his path. You know, that's part of what they're trying to do.
อือหือยังฝืนอยู่ครับ เคลย์ทอมสัน
Number four. He's covered by
มองหน้าครับ ยิงลงไหม ไม่ลงครับผม เดมอนกรีนจ่ายไปแล้ว ให้ดินแลนโอ้โห เรียบร้อย อือ หลุดงี้ก็เรียบร้อยครับ เป็นแต้ม
No soft finish there.
โอ้โห น่าจะบล็อกโดยจากการนั่นนะครับ จากการบล็อกของไคลี่เออร์วิงนะครับเมื่อกี้ น่าจะเป็น Play of the Game นะครับ Man of the Match เลย ไคลี่เออร์วิงครับ ลงหมดครับ สองลูก เควินดูแรนต์ เรียบร้อยครับ อือ
They definitely been winning that battle on the board.
อือเรียบร้อย โอเค ทอมสันครับ ความแม่นนี้ต้องให้เขาครับ สุดยอด
Rotating really quickly in this one.